Primus Group นะครับเป็นผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ที่หลายคนรู้จักโดยเฉพาะ Mercedesbenz นะครับรอบนี้เนี่ยเขาขยายตลาดเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้านะครับแบรนด์ชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็น MG Aion Zeekr และ Deepal นะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่หลากหลายครับ
โดยงาน Fast Auto Show Thailand 2025 Primus Group ได้นำรถยนต์ในเครือเข้ามาร่วมงานถือเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่สำคัญในงาน Fast Auto Show Thailand ปี 2025 Primus Group ได้นำรถยนต์รุ่นใหม่ของแต่ละแบรนด์รวมกว่า 20 คัน ให้ลูกค้าได้เลือกสัมผัสและเป็นเจ้าของได้อย่างสะดวกสบาย ด้วยข้อเสนอพิเศษสุดเพื่องานนี้โดยเฉพาะ โดยแบรนด์แรกนะครับคือ Mercedesbenz นะครับนำ 3 รุ่นพิเศษนะครับมาโชว์ในงานได้แก่ Mercedes-Benz c220d AMG Line นะครับจำหน่ายในราคาเริ่มต้น 2,880,000 บาทนะครับรับส่วนลดสูงสุด 250,000 บาทเลยนะ Mercedes-Benz E350e AMG Premium ราคา 4,080,000 บาท รับข้อเสนอ Star Fest 2025 นะครับ The Hidden Season มอบส่วนลดสูงสุด 60,000 บาท พร้อมบัตรของขวัญสูงสุด 100,000 บาท Mercedes-Benz GLC 350e 4MATIC AMG Dynamic ราคา 4,180,000 บาท ที่มาพร้อมกับของสมนาคุณและข้อเสนอพิเศษ รับส่วนลดสูงสุด 390,000 บาท และบัตรของขวัญมูลค่าสูงสุด 100,000 บาท เฉพาะในงานนี้เท่านั้นครับ Zeekr Primus เปิดจองสิทธิ์ Zeekr 7X The Next Level of Elegance ในราคาเริ่มต้น 1,600,000 บาทนะครับสำหรับรุ่น Single Motor นะ และราคา 1,800,000 บาทสำหรับรุ่น Dual Motor นะครับ มีให้เลือก 4 สีนะครับ พร้อมอวดโฉมรุ่น Zeekr 009 รุ่น 6 ที่นั่งนะครับ ด้วยราคาจำหน่าย 3,159,000 บาทนะครับ รับข้อเสนอดอกเบี้ยพิเศษ 0%สูงสุด 60 เดือน ฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 3 ปี และ Wallet Charge มูลค่า 10,000 บาท Zeekr X ราคาเริ่มต้นที่ 1,199,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ 0% 60 เดือน พร้อมประกันภัยชั้น 1 พิเศษ เฉพาะในงานนี้เท่านั้น MG IM6 นะครับ กับ 2 แพ็กเกจสุดพรีเมียม ได้แก่ Premier Package รุ่นพรีเมียม ราคาพิเศษ 1,299,900 บาท หรือรุ่น Performance ราคาพิเศษนะครับ 1,699,900 บาท และฟรี MG Shield ประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปี มูลค่า 36,000 บาท หรือ Prime Package MG IM6 รุ่นพรีเมียมนะครับ ราคา 1,399,900 บาท และรุ่น Performance นะครับ ราคา 1,799,900 บาท ฟรี MG Shield ประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 2 ปี มูลค่า 72,000 บาทนะครับ ฟรี IM Max Hub Set นะครับ มูลค่า 17,380 บาท พิเศษทั้ง 2 แพ็กเกจรับดอกเบี้ยพิเศษเพียง 1.99%นะครับ พร้อมรับประกันแบตเตอรี่มอเตอร์ และชุดควบคุมตลอดอายุการใช้งาน MG S5 Ev นะครับ ราคาเริ่มต้น 719,900 บาทนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99%พร้อมประกันภัยชั้น 1 ฟรีค่าจดทะเบียน MG4 Electric ราคาเริ่มต้น 569,900 บาท และ New MG รุ่น D ดาวเริ่มต้น 9,999 บาท พร้อมฟรีชุดแต่งรอบคันและล้อแม็กขอบ 18 นิ้วครับ Deepal S05 มีให้เลือกทั้ง BEV และ REEV นะครับ ราคาเริ่มต้น 799,000 บาท รับดอกเบี้ยพิเศษ 1.98%พร้อมประกันภัยชั้น 1 ฟรี 1 ปี และฟรี Home Charger และการติดตั้ง นอกจากนี้ยังรับแพ็กเกจ Deepal Premium Care และสิทธิพิเศษเฉพาะ 3,000 คันแรก รับของสมนาคุณพิเศษมูลค่ากว่า 20,000 บาท ได้แก่ Flying Camera Hover Air รุ่น X1 นะครับ มูลค่า 15,000 5,990 บาท และฟิล์มติดรถยนต์เซรามิกมูลค่า 5,000 บาท ลูมินราคาเริ่มต้น 499,000 บาท รับ 2 ข้อเสนอสุดคุ้มนะครับ ได้แก่ข้อเสนอแรก รับส่วนลดเงินสดสูงสุด 100,000 บาท พร้อมประกันไฟชั้น 1 และพรบนาน 1 ปี ข้อเสนอที่ 2 นะครับ ดอกเบี้ย 0%ดาวน์ 25%ผ่อน 48 งวด รับฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปีครับ และ Deepal ช่วยผ่อน 3,000 บาทนะ นาน 12 เดือน พร้อมรับ cashback คืน 13,000 บาท พร้อมนำรถ S05 REEV มาให้ทดลองขับก่อนเลือกเป็นเจ้าของด้วยครับ Aion ut นะครับรุ่น 420 Standard นะครับในราคาพิเศษเพียง 499,900 บาทนะครับจากราคาปกติ 519,900 บาท และรุ่น 500 Premium นะครับราคาพิเศษเพียง 649,900 บาทนะครับจากราคาปกติ 669,900 บาท ทั้ง 2 รุ่นรับฟรีอินเทอร์เน็ตบนรถยนต์2 GB นะครับต่อเดือนนาน 2 ปีครับ Aion Y Plus นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่นนะ Aion Y Plus 410 Premium ราคา 769,900 บาท และรุ่น Aion Y Plus 490 Premium นะครับราคา 829,900 บาท รับข้อเสนอพิเศษสุดขับฟรี 1 ปี เฉพาะรุ่น Aion Y Plus 490 เท่านั้น Aion Hyptec ST มีให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่น ทั้งรุ่น Premium และรุ่น Luxury จำหน่ายในราคาเริ่มต้นที่ 1,449,000 บาท พร้อมรับข้อเสนอฟรี ดอกเบี้ยผ่อนนาน 48 เดือน พร้อมรับฟรีประกันภัยชั้น 1 และค่าจดทะเบียน Home Charger พร้อมการติดตั้งเมื่อจองและรับรถภายใน 30 กรกฎาคม ปี 2568 นี้เท่านั้น
ซึ่งงาน Fast Auto Show นะครับจะจัดตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 6 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ ใครที่อยากดูรถแบบครบๆนะ เข้ามาดูได้ที่บูธ A2 นะครับในงาน Fast Auto Show ปี 2025 นะครับ อย่าลืมนะครับ เรื่องรถให้ Primus ดูแลครับ